มาหา
เป็ดเด้เท่า
เป็ดก็เป็ดมาหา
คองเด้เท่า
คองก็คองมาหา
เสียมเด้เท่า
เสียมก็เสียมมาหา
บักจกเด้เท่า
บักจกก็บักจกมาหา
สวิงเด้เท่า
สวิงก็สวิงมาหา
องค์น้ำสองน้อยนี่
มาหาคือกัน
โอ้บัดหมานอนสองตัวอยู่หันนั่น
หมาก็มา ห่วยโอ้ยเจ้าก็จังสีไล่ไปหอดหมาเนาะคือในแนวอื่นก็ได้ดอกหมาบ่ไล่ก็ได้ดอก
บ่ได้จังไหนข่อยเนี่ยไปเห็นมันเนาะคือปุ่นมันหันหลังให้เจ้าบุตรน่ะ
ที่โพดสิพ่ออุบาทอุเบียเนาะเป็นเหมือดเท่าเอ้ย
โอ้ ยเบ้าจังเบ้าว่าจังว่ามาเป็นตาดีอกดีใจเถอะ
บัดที่นี่วันที่หานี่ใกล้สิฮอดสิถึงนี่เพิ่นสิฉลองเจ้ามีครอบครัวกันไปไผไปมั่นขอบว่าจนทนกัน ได้แยกกันไปค้นกรรมตามกรรมเวียนที่ปั่นแตงพ่อปีกกาขาแข็งก็เลยภาคจากเท่าสองเจ้าพ่อแม่ตนขึ้นโอกาห่างตนภาคพ่อแม่ได้แลหาอนิจจาชีวิตถูกระทมบ่มีแล้วอันว่าบุตรตาเกี่ยวผู้ไปเลี้ยนทรงเพศมหูเหตุดีสัวรายจากเน่าข้างเยวางไหนคุณโยมเอ้ยสามาเน้นแดงจากบ้านจากซองเจ้าของไปเป็นเวลา9 ปี10 ปีบ่กลับมายานบ้านยานซองจักเทีย แม่ใหญ่เอ้ยบัดลูกบ้านอื่นเขาไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ท่านพ่ออาทิตย์2 อาทิตย์เขาก็เขียนจดหมายมาหาพ่อกับแม่บัดลูกข่อย10 ปีแล้วไง บ่เขียนจดหมายมาหาพ่อหาแม่จักเทียแม่ใหญ่เอ้ยจักว่าเปลี่ยนตายหลายดีจังใด เมื่อเจ้านี่ไปจังหันเขาเจ้ามาส่งข่าวเสได้นำเรื่องนี้ไปเว้าสู่พ่อใหญ่จานคู่ฝาฟังเบิ่งก่อนนะ แม่ใหญ่บัดเนี่ย เท่าสาเอ้ย เท่าสา โอ้ยเอิ่นบ่เหินเนี่ยมันเอิ่นคนบ่หมดประโยคจะได้ดอกแม่ใหญ่ข่อยก็ได้ข่อยก็ลืมเนาะเท่าพ่อใหญ่จานคู่สาเอ้ย
ครับ
โอ้ยหาสุบข้อคนเลยบ่ได้แท้ข่อยเอิ่นบ่หมดประโยคอีแม่
กะจังวาน่ะเท่าเอ้ย
เฮ้อ
เจ้าเป็นหยัง
เอ
จะมาเอิ่นแห้งจะสู้มือสู้เว้น
เอ
เจ้าคือจังหนาบูดหนาบึ้งบัดมาเมื่อนี้เจ้ามาตาบัดจะมาเป๋อเหลือหนาแท่เท่าเอ้ยไปบัดมาคือเปิ้นเบิ่นแท่
เอ
เหลียวบางหนาส่งสิยิ้มอิ่มใจเมื่อนี้เจ้าได้ข่าวดีอย่างมาเท่า
ห้วยเท่าสาเท่าพ่อใหญ่จานคู่ ยะเท่าหวานไหนเถาะเท่าเอ้ยเจ้ากับข่อยเนี่ยมันเท่าแล้วเนี่ยเท่ามันพ่อเปิดพ่อนายแล้ว
กับแม่นหยังบ่แม่นบ่แม่นข่อยแกล้งหวานได้เท่าบ่แม่นข่อยแกล้งหวาน
เออ
ตั้งแต่กีดมันต่างกันจะเนี่ยเท่าจู้
ติ
เมื่อนี่เจ้ามีสีมีวันต่างกันจะเนี่ยเท่า
แม่นติเท่า มันเป็นจักสี่เท่าเอ้ย
เป็นจังได
คือว่าเจ้านี่หูเมื่อข่างว่าขิงแข้งสีออกนอบ่พอเท่า
ห่วย
แม่นเจ้านี่หูเมื่อข่างว่าหู อันสร้างสิทอเขิงบ่เท่านี้
<laughs> บ่ฮู้แล้วเจ้าสิมาเว้าผญาเสข่อยจังใด
เออ
อำเว้าผญาบ่เป็นน้ำเจ้าเด้แม่นเจ้าตื่นช้างมาตาใสเหี่ยวนี่เฒ่าคือจังบ่มีช้างแถวเฮานี่
ข่อยบ่ได้ตื่นสร้างข่อยบ่ได้ตื่นสร้างเฒ่า
ตื่นหยังซั่นน่ะ
ข่าวใหญ่เด้เฒ่านี้ข่าวใหญ่จะได้เฒ่า
ข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่เด้เฒ่านี้เดี๋ยวเนี้
ข่าวอีหยังสิมาใหญ่คักแท้ข่าวเขาสิยุบสภาที่เฮาก็สิตั้งรัฐบาลแล้ว
บ่ข่าวยุบสภากับบ่แม่นข่าวลูกข่าวเต้าของเฮาแม่เฒ่านี้
อีหยังเกาะ
ข่าวลูกของเฮานั่นแม่
ข่าวลูก
ลูกสามเณรแดงเนี่ยแม่เฒ่านี้
โอ้ยเฒ่าเอ้ยข่อยแหงว่าข่อยแหง
เออ
มี8 ปี 10 ปี
เออ
บ่ได้แท้แล้วเราตายเนาะเฒ่าเนาะ
ว้ายโอ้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 ย
ก็ไปดีเด้อแดง
บ่ได้ตายบ่ได้ตายเท้าบ่แม่นข้าวลูกข้าวเต้าเฮาตายเด้เฒ่าเดี๋ยวนี้
ข้าวหยัง
ข่อยไปจังหันเมื่อเช้านี่เฒ่าเอ้ยเขามาส่งข่าวข่อย
ตายอีหลีที่เท้า
เอาโอวัลติน กาแฟกินบ่เป็น
อยากตีน
เอาโอวัลตินจ้า จ้า เออเอาไป
เอาอยากตีนก็กินตีนซะนะ
เออโอวัลตินเฒ่าเอ้ย ข่อยบ่กินกาแฟเด้
ไอ้
เออ
ไปกินแม่มันชูแนววิตามินเอล
กินรถเฒ่าโอ้
อันข้าวลูกตี
ข้าวลูกข้าวเต้าข้าวลูกเน้นเฮาเสด็จเท่านี้
คันเราบ่ตายข้าวเราเสือกตี
บ่แม่นข้าวศึกพอเฒ่า
ข้าวหยังซั่น
ข่าวใหญ่คือว่าตอนนี้ลูกเต้าสามเณรแดงของเฮานั่นบวชพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเฒ่าเป็นมอมแล้วเด้เท่านี้เดี๋ยวเนี้ย
เป็นมอมแล้ว
เออเป็นมอมแล้ว
เอาเฒ่า
เออ
บวชพระหรือยังบ่ท่านบวช
บวชพระแล้ว
เอาไปหยังจังบ่ส่งข่าวพ่อข่าวแม่นี่หั่นเฒ่า
โอ้ยเขาว่าเพิ่นยากการยากงานยากนำเรียนหนังสือว่าซั่นเฒ่า
โอ้
เลยบ่ได้มาส่งข่าวอีพ่ออีแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
นั่นล่ะ
เนี่ย
ฮะ
ข่าวซ้ำเนี่ย
บ่แม่นซ้ำนี่เฒ่า
ข่าวอีหยังอีก
ตอนนี้ลูกของเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้เฒ่า
เป็นหยัง
บวชเรียนเขียนอ่านเดี๋ยวนี้เรียนสั้นสูงเด้เฒ่าเดี๋ยวนี้เขาว่า
บ่ตกบ่น้อเฒ่าเอ้ย
ฮะ
ก็สิบ่ตกติเฒ่า
ตกจังได๋เฒ่าตกหยังเดี๋ยวนี้
เฮียนสูงเนาะ
เออเฮียนสั้นสูงจะได้เฒ่า
จักสั้น
ห้วยตึกก็สิบ่หลายชั้นอยู่ติเอามันบ่แม่นสูงแนวนั้นเท่านี้
สูงจังไหนซั่นน่ะ
เรียนสูงหมายถึงเรียนปริญญาปริญหยังนั่นแม่เท่านี้
โอ้กะว่าจังสั้น
เออ
ไปขึ้นไปเผาไปตานผู้เนียน
บ่ได้ขึ้นไปเท้าไปตานเรียนตอนนี้บวชเป็นมอมเรียบร้อยแล้ว
เออ
เรียนก็เรียนชั้นสูงแล้วเท่า
เออ
เดี๋ยวนี้ได้เป็นมหาปริญญาสามประโยคแล้วเนี่ยเท่าวันนี้เดี๋ยวเนี้ย
อีหยังก่อ
มหาปริญญาสาม
ได้หมาสาม
ปริญญาสามมหาเท่านี้
มหา ปริญญาสาม
ปริญญาสามจะได้พอเท่า
ปาดเท่า
นั่นเลี้ยว
บัดใดแท้แนวพ่อใหญ่จานคู่สาบ้านละหารมันจังซี่ตัวซุ่มดวงแก้วดีเหมือนส้ม
อย่าถามว่าซุ่มดวงแก้วดีเหมือนซุ่มเถอะ
ว่าถ่ายเสียถามพี่น้องบ้านละหารมันเปียงนั่งด้วยดวงแก้วเครื่องบ้านตัวนี้
ซุ่มดวงแก้วละกินเราดีนั่นนะ
กินแต่ผู้กินดอกเถาเจ้ายาเบ้าผู้ว่ากินมันก็มีอยู่หันละ
ที่ ผู้บ่กินกับมีคือกันข่อยเว้าโตดก็ขอเอาไพ่สั่น เท่าเอ้ยบ่แม่นแต่เท่านั้นเด็ดเท่า
เป็นอย่างนี้
ตอนนี้สอบมหาปริญญาสามเดือนแล้วตอนนี้แห่งสอบประโยคเก้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่าเอ้ยเดี๋ยวเนี้ย
ประโยคเก้าก็ได้แล้วเรียบร้อย
แม่น
สูงสุดได้เท่าของเป็นพระได้เท่าขั้นบัวได้จบประโยคเก้านี่สุดยอดได้เท่า
นั่นล่ะเท่าเอ้ยบัดที่นี่ตั้งแต่เขาจบปริญญาเนาะเท่าเนาะเขาก็เอาพอไปถ่ายรูปยุสกลนคร ไปรับยุสกลนครกับไปถ่ายรูปยุราชภัฏสกลนคร ลูกเข้าได้เป็นฮอดมหาปริญญาเก่าปานนี้เท่าเอ้ย เจ้ากะสิบ่คือเก่าเหรอเด้บัดที่เนี้ย
บ่คือเก่าจังไหนเขา
คอยกะสิบ่คือเก่า
เป็นหยังจะบ่คือเก่า
เอาเตาะเขาไทยบ้านไทยเมืองเขาเอิ้นเจ้าถ้าพ่อใหญ่จานคู่สาพ่อใหญ่จานคู่สาแม่นบ่
แม่น
บัดที่นี่ลูกได้เป็นมหาประโยคเก้าเขาเอิ้นยศเอิ้นตำแหน่งตืมยศตืมตำแหน่งให้เจ้าได้เท่าบัดนี้
เติมจังไหนเท่าวันนี้
เอาต่อไปเจ้าก็สิเป็นพ่อมหาสัตวบัดนี้
โอ้
พ่อมหาสาสัตวบัดทีเนี่ย
โอ้บ่ได้เอิ้นเท่าพ่อใหญ่จานคู่สาแล้ว
บ่เหลวเขาก็สิว่าพ่อมหาค่อยก็สิเป็นแม่มหาได้เท่าเปลี่ยนยศเปลี่ยนศักดิ์เรียบร้อยได้เท่าบัดเนี่ย
อันเบ้าจังเบ้าว่าจังว่าเนี่ยเปลี่ยนเหมิด
เปลี่ยนเหมิดได้พอเท่า
เอาสมมติเฮียนนี่ฮะนี่
เอาเฮียนเขามาพ่อเขาก็สิว่าเฮียนมหาเขาก็สิว่า
โอ้เฮียนมหา ขันหน้าได้เท่า
หน้ากะหน้ามหา
ข้วยได้เท่า
คุ้ยกะคุ้ยมหา
งัวได้เท่า
งัวกะงัวมหา
เป็ดได้เท่า
เป็ดกะเป็ดมหา
คองได้เท่า
คองกะคองมหา
เสียมได้เท่า
เสียมกะเสียมมหา
บักจกได้เท่า
บักจกกะบักจกมหา
สวิงได้เท่า
สวิงกะสวิงมหา
องค์น้ำสองน้อยนี่
มหาคือกัน
โอ้บัดหมานอนสองตัวอยู่หันนั่น
หมากะมา ห่วยโอ้ยเจ้าก็จังสีไล่ไปหอดหมาเนาะคือในแนวอื่นก็ได้ดอกหมาบ่ไล่ก็ได้ดอก
บ่ได้จังไหนข่อยเนี่ยไปเห็นมันเนาะคือปุ่นมันหันหลังให้เจ้าบุตรน่ะ
สิโพดสิพ่ออุบาทอุเบียเนาะเป็นเหมือดเท่าเอ้ย
โอ้ เบ้าจังเบ้าว่าจังว่ามาเป็นตาดีอกดีใจเถอะ
บัดที่นี่วันที่หานี่ใกล้สิฮอดสิถึงนี่เพิ่นสิสลองเจ้าฟ้าเจ้าคุณ เท่าเอ้ยจำเป็นละเจ้ากับข่อยนี่ต้องลงไปยามลูกดำเจ้ายุกรุงเทพกรุงไทยเท่าเอ้ยเจ้าก็ข่อยได้เป็นฮอดพอเจ้าคุณแม่เจ้าคุณพอมหาแม่มหาปานีโอ้ ยจะแม่นข่อยสีนาใหญ่เถ่าเอ้ยจะแม่นข่อยสีดีอกดีใจเถ่าเอ้ยเพื่อนฉลองเจ้าฟ้าเจ้าคุณถนอกเถ่าวันนี้
บ่ค้านล่างตี
ฮะ
บ่ค้านล่างตี
ล่างเอียง
ว่าหนาใหญ่แต่หนาเดียวกับพอแห้งเลย
โอ้ยสร้างมันเถ่าๆกับบ่คันดอกแนวโมนี่เถ่าเอ้ย
โอสีนาใหญ่
เอิง
อ้าวขันจะว่าจังสันขอกะซื่นในใจสิบ่ไปยามหาลูกหาเต้าที่เถ่า
เอา บ่ไปยามจังไหนเถ่าเอ้ยแต่พี่น้องป้องไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮาเขาเจ้ารับปริญญาเสียๆเขาก็ยังเอาพอไปถ่ายรูปยกข้างหนึ่งแม่ไปถ่ายรูปยกข้างหนึ่งเจ้ากับข่อยได้เป็นฮอดเจ้าได้เป็นมีลูกเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณบัดนี้จังไดก็ได้ออกฮอดเทวทัตคักๆเอา
โอ้ยเขาปอบ
ฮะ
เทวทัตทั้งไหนอีกเดี๋ยว
อ้าวกระจอสี่เหลี่ยมแย่ๆเขาตีมวยบึมบั่มบึมบั่มนั่น
โทรทัศน์สะดอก
เอาโทษที ข่อยลืมเจ้าบาโทษเจ้าบาเทศละเอิ้นแม่มันใส่กันนะโนดละเท่าเอ้ย
เทวทัตมาสู่พ่อมึงตี